จะไม่เข้าอ่ะ ยังไงอ้าวแผ่นทองดอกนี้ขอละเออนั่นแหละสวยเต็มหน้ากระดานไปดีบอกแล้วนนเนาะเป็นยังไงล่ะเราเข้าไปสามร้อยด้วย super mega ไปดิสามหมื่นบาท โอเคพอเลยจ้ะทุนสอง
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนกลับมาพบกันกันอีกแล้วนะคะ กับช่องรักสักวันวันนี้พามาเล่นเกม Fortune Mouse นะคะ หนูโชคลาภนั่นเองนะคะนำทุนมาที่ สองพัน บาท เดี๋ยวขออนุญาตใส่ bet เริ่มต้นที่ bet น้อยไปก่อนนะ ใส่ที่ bet ห้าสิบไปก่อนนะจ๊ะกับเกมนี้ของค่าย พี จี นะคะ หนูโชคลาภหนูนำโชคนั่นเองกระโดดเมื่อไหร่ปังเมื่อนั้นนะคะ แตกทีแตกปังแตกสะบัดไปเลยนะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจลองเล่นตามกันก็กดสมัครได้นะที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปนะเอาดอกนี้สะบัดมาสิสวยๆเลยแผ่นทองเต็มหน้ากระดานโหดๆเข้า super mega ห้าพันบาทมาเพิ่ม bet ได้แล้วไป bet ร้อยต่อเลยมาจ้ะเพื่อนคนไหนอยากลองเล่นตามกันไปกดสมัครได้นะ ที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเลยจ้ามาดอกนี้ไม่ต้องรอ scat ตรง scatter ขอแค่หนูน้อยกระโดดให้เราเท่านั้นก็เข้าเงินรางวัลปังๆไปเลยนะจ๊ะสำหรับเกมหนูน้อยเขาก็จะให้เราหมุนจนกว่าเราจะได้เงินรางวัลนะถ้าหนูกระโดดนะจ๊ะมาดอกนี้เข้าไหมไม่เข้านะคะ ถั่วจะเป็นเงินสัญลักษณ์ที่ราคาน้อยมากนะถั่วนะจ๊ะไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่นะคะ แต่ก็มาแล้วสิบ <laughs> บอกแล้วอ่ะแล้วก็รองลงมาก็เป็นประทัดกระส้ม แต่ก็ยังพอได้อยู่เพราะ bet เราใส่ bet ร้อยไปนะคะ ถ้าเพื่อนคนไหนอยากได้เงินรางวัลสูงๆก็ใส่ bet สูงๆไปนะ bet ยิ่งแบบว่าเยอะนะเขายิ่งอัตราแตกเขายิ่งแตกให้เราเยอะนะอ้าวบวกมาพันสองนะแผ่นทองอยู่ไหนแผ่นทองหายไปนะอยากได้แผ่นทองนะอ้าวบวกมาหกร้อยก็ยังดีอ่ะ